สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Road Ruhsh วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับหนึ่งในรถสปอร์ตเนเกตที่ได้รับความนิยมมากที่สุดอีกรุ่นหนึ่งจากค่ายปีกนก Honda นั่นก็คือ Honda CB หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ ExMotion รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถที่ถูกยกให้เป็น The Streetster อย่างแท้จริงด้วยดีไซน์ที่ดุดันเทคโนโลยีล้ำสมัยและฟีลลิ่งการขับขี่ที่เหนือระดับในคลาส หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี Honda CB หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ ExMotion สองพันยี่สิบหก ยังคงรักษาเอกลักษณ์เดิมของตระกูล ซี บี ด้วยแนวคิด Neo Sport Cafe ที่ผสมผสานความคลาสสิกและความสปอร์ตสมัยใหม่เข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว ตั้งแต่แรกเห็นจะรู้สึกได้ถึงความพรีเมียมของตัวรถ ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างเฟรมหรือรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่ Honda ใส่ใจอย่างมาก เริ่มจากดีไซน์ภายนอกตัวรถมาในทรงเนเกตไบค์ที่ดูสั้น กระชับและบึกบึนถังน้ำมันทรงสปอร์ตมีสันเหลี่ยมชัดเจน รับกับแฟริงด้านข้างที่ออกแบบมาอย่างมีมิติ ไฟหน้าเลดทรงกลมแบบโมเดิร์นให้ความรู้สึกคลาสสิกแต่แฝงไปด้วยความดุดัน ไฟส่องสว่างคมชัดทั้งกลางวันและกลางคืน ไฟท้ายเลดดีไซน์เฉียบเพิ่มความสปอร์ตให้ตัวรถดูโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น เฟรมของ Honda CB หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ ExMotion สองพันยี่สิบหก เป็นเฟรมเหล็ก Diamond Frame ที่มีความแข็งแรงสูงแต่ยังคงน้ำหนักเบาช่วยให้การควบคุมรถทำได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองหรือการขี่ทางไกล ตัวรถมีน้ำหนักเบาทำให้ผู้ขี่สามารถควบคุมได้อย่างมั่นใจ โดยเฉพาะผู้ขี่มือใหม่ก็สามารถขี่ได้อย่างสบาย ในส่วนของเครื่องยนต์ Honda CB หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ ExMotion ใช้เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี แบบ DOHC สี่ วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำให้พละกำลังที่ดีในรอบต้นถึงรอบปลาย การตอบสนองของคันเร่งทำได้อย่างนุ่มนวล แต่แฝงไปด้วยความแรงที่พร้อมใช้งานทุกจังหวะ เหมาะทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการขี่แบบสนุกๆในวันหยุด ระบบเกียร์เป็นเกียร์ หก สปีดที่ให้อัตราทดเหมาะสมการเปลี่ยนเกียร์ทำได้ลื่นไหลเสริมด้วย Assist and Slipper Clutch ช่วยลดแรงกระชากของเครื่องยนต์ในขณะลดเกียร์อย่างรวดเร็ว ทำให้การขี่ปลอดภัยและมั่นใจมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะเวลาขี่ด้วยความเร็วหรือเข้าโค้งแรงๆ ช่วงล่างของ CB หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ ExMotion สองพันยี่สิบหก ถือเป็นจุดเด่นสำคัญโช้คหน้าแบบหัวกลับ Upside Down จากโชวะให้การซับแรงสะเทือนที่ยอดเยี่ยม เพิ่มความมั่นคงในการเข้าโค้งและการเบรก โช้คหลังเป็นแบบโมโนช็อคปรับพอรีโหลดได้รองรับน้ำหนักผู้ขี่ได้หลากหลายสไตล์ ไม่ว่าจะขี่คนเดียวหรือมีคู่ซ้อน ระบบเบรกจัดเต็มด้วยดิสเบรกหน้าหลัง พร้อมระบบ เอ บี เอส ช่วยป้องกันล้อล็อกในสถานการณ์ฉุกเฉิน เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่โดยเฉพาะบนถนนลื่นหรือการเบรกกระทันหัน จานเบรกหน้าขนาดใหญ่ให้แรงเบรกที่มั่นใจและควบคุมได้ง่าย ล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วมาพร้อมยางหน้ากว้างยึดเกาะถนนได้ดี ช่วยให้การเข้าโค้งมั่นคงและนิ่งขึ้น ไม่ว่าจะขี่ในเมืองหรือออกทริปต่างจังหวัดก็ให้ความรู้สึกที่มั่นใจ ในส่วนของหน้าจอแสดงผล Honda CB หนึ่งห้าศูนย์ R ExMotion สองพันยี่สิบหก ใช้หน้าจอ Full Digital แอล ซี ดี แสดงข้อมูลครบถ้วนทั้งความเร็วรอบเครื่องระดับน้ำมันระยะทางและตำแหน่งเกียร์ตัวหน้าจออ่านง่ายทั้งกลางวันและกลางคืน เพิ่มความทันสมัยให้กับตัวรถ ตำแหน่งท่านั่งของ CB หนึ่งห้าศูนย์ R ExMotion ถูกออกแบบมาให้ขี่สบายแฮนด์กว้างควบคุมง่ายเบาะนั่งไม่สูงจนเกินไปทำให้ผู้ขี่ส่วนใหญ่สามารถวางเท้าได้เต็มพื้น ท่านั่งเหมาะทั้งการขี่ในเมืองที่ต้องหยุดบ่อย และการขี่ทางไกลที่ต้องการความสบาย ในด้านการใช้งานจริง Honda CB หนึ่งห้าศูนย์ R ExMotion สองพันยี่สิบหก ถือว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์ได้หลากหลาย ขี่ไปทำงานในเมืองก็คล่องตัวขี่ออกทริปต่างจังหวัดก็สนุกเครื่องยนต์ไม่อืดประหยัดน้ำมัน และดูแลรักษาง่ายตามสไตล์ Honda อะไหล่หาง่ายศูนย์บริการครอบคลุม สำหรับใครที่ชื่นชอบการแต่งรถ ซี บี หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่แต่งได้หลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็นแนวสปอร์ตแนวคาเฟ่หรือแนวสตรีทก็สามารถปรับแต่งได้ตามสไตล์ของผู้ขี่ ตัวรถมีพื้นฐานดีทำให้การแต่งต่อยอดทำได้ง่าย Honda CB หนึ่งห้าศูนย์ R ExMotion สองพันยี่สิบหก เหมาะกับคนที่มองหารถเนเกตไบค์พรีเมียมในคลาส หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ที่ให้ทั้งดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะครบจบในคันเดียวไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่หรือผู้ขี่ที่มีประสบการณ์ รถรุ่นนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้อย่างลงตัว ถ้าเพื่อนๆกำลังมองหารถที่ขี่สนุกใช้งานได้จริง และมีภาพลักษณ์ที่โดดเด่น Honda CB หนึ่งห้าศูนย์ R ExMotion คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ สำหรับวันนี้ Road Ruhsh ขอฝาก Honda CB หนึ่งห้าศูนย์ R ExMotion สองพันยี่สิบหก ไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับสายสตรีทเนเกตแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Road Ruhsh เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวรถมันๆแบบนี้ แล้วเจอกันครับ ขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางครับ